เอ็มประโยชน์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 แปลประโยชน์
เฮ้ย
อืมอืม อืมพี่ไปเจอเหรอไม่คำนี้เหรอ
เปล่าพี่กำลังแคสเกมอยู่ วันไหนพี่ได้มาคะพี่จะมาแคสเดี๋ยวพี่พี่อัดวิดีโออยู่เห็นไหม ไงเนี่ย
อืมอืม
เร็วเร็วเร็วโกโก้สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแคสเกมนะคะเกมนี้ค่ะไม่มีมาค่ะเล่นนะคะ แล้วเราจะเล่นกากเราก็ไม่รู้ว้ายอย่าตอม ได้เลย อันนี้เป็นด่านหิมะนะคะ แม่เอ้ย เย่ อย่าดันพี่ตอม เพื่อ ได้กินน้ำใช่ไหม ใช่ ว้ายด่านนี้โคตรเสียวเลย ตอม
อืม ดันดัน
เอ่อตอนพี่เก็บตังค์อยู่ เออ
ดัน ดันเก็บตังค์เหรอ
อืม ไม่ต้องพูดนะ อ้ายลิง
ลิง
ลิงกินแน่เลย หรือเปล่า อย่าตามดิลูกแม่
ไป
โอ้ยมันแม่ อ่ะ
ไป ดูเอานมดิ
มันกินน่ะ นมแหละ
นมอะ นมผู้หญิงอะ
ตอมน้ำ
หลังแบบมองเลย
ต่อไป
ไม่หลัง
อ่าน่าเกลียดน่ากลัวน่ากลัวน่าเกลียด เออปึ๊บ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  เออ
ทำไมหลังฟิงมากเลย
ไม่ได้
ว้าว ว้าว
เออ นั่น โอ้ย